ฮุนเซนขู่ยกระดับยุทธศาสตร์สงครามระยะยาว หลังจากที่เข้าประชุมอาเซียนเมื่อวานนี้ที่มาเลเซีย สเต็ปเดิมค่ะ คือนางรับบทเป็นเหยื่อเป็นผู้ถูกกระทำ อ้างว่าไทยรุกรานเป็นคนเริ่มต้นสงครามก่อน จนทำให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนชาวกัมพูชา แต่ด้วยการที่นางไม่ได้เรียน acting มา ต่างชาติจึงลงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ผ่านค่ะ กัมพูชายิงก่อน นางฮุนเซนก็เลยหัวร้อนเผ่นกลับบ้านเกิดกัมพูชา แล้วโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าจะยกระดับยุทธศาสตร์สงครามระยะยาว และพร้อมทุ่มงบประมาณเข้ากองทัพ เพื่อหวังยกระดับเป็นประเทศมหาอำนาจ ทหารเขมรก็เตรียมตัวชะตาขาดไปได้เลยตั้งแต่วันนี้ แล้วนางก็เอ่ยวจีลั่นต่อว่านางตกเป็นผู้ต้องหาความอยุติธรรมสามชั้น หนึ่ง คือถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้รุกราน สอง คือถูกกล่าวขานว่าเป็นฐานสแกมเมอร์ออนไลน์ สาม คือถูกบังคับให้เป็นฝ่ายหยุดยิงเพียงฝ่ายเดียวค่ะ และนี่คือเหตุผลที่นางประกาศว่าจะยกระดับสงคราม และจะทุ่มงบประมาณซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาให้ควายใช้ แล้วคิดว่าควายจะใช้เป็นได้ยังไงกันล่ะ ก็ทหารกัมพูชาไม่ได้มาฝึกออกรบกันสักคน เพราะนางฮุนเซนนั่นแหละเป็นกังวล เป็นคนออกคำสั่งไม่ให้ฝึกทหาร เพราะกลัวการปฏิวัติรัฐประหารล้มระบอบของนาง ก็เลยออกคำสั่งไม่ให้ฝึกทหารเก่ง แต่ปากนางก็ยังเบ่งอวดเก่งใส่ประเทศไทย แต่พอถูกกองทัพไทยเอาจริงวิ่งไล่ นางก็เลยได้ไปจ้างทหารมืออาชีพมาออกรบร่วมกับทหารกัมพูชา ประชาชนคนธรรมดาที่ถูกบังคับมาให้เป็นทหาร ก็เลยต้องมาเป็นอาหารให้อีแร้งอีกากินแบบนี้ไงคะ